สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ก็ดูได้นะคะ ดูตามชาร์ตนะชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิด 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการดูดวงความรักนะคะความรักรายปักษ์นะคุมเนื้อหาก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคมนะคะ เรื่องราวอาจจะเกิดในช่วงนั้นหรืออาจจะยืดออกไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรามาดูพลังงานไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะพื้นดวงทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตอันจะเกิดขึ้น ว่าไพ่ถอดเรื่องราวของคุณถอดดวงชาวราศีสิงห์ ว่ายังไงนะคะเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่อัศวินดาบ7ไม้เท้า8ดาบ4ถ้วย3ไม้เท้า2ดาบ อัศวินไม้5ดาบ7ถ้วยค่ะ พลังงานไพ่ของชาวสิงห์นะคะไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นตำแหน่ง center หรือตำแหน่งตัวตน นะคะมันหมายถึงการรอคอย ความอึดอัดความลังเลความไม่แน่ใจความว้าวุ่นใจอยู่ในขณะนี้ นะคะเพราะไพ่ขยายตัวคุณในตำแหน่งความรัก เป็นไพ่8ดาบ เป็นไพ่ อันนี้ถือเป็นตำแหน่งคนรักได้ด้วยนะคะก็คือตำแหน่ง ที่ขยายด้านข้างตัวตนนะเป็นอัศวินดาบแล้วก็เป็นไพ่8ดาบนะคะแล้วก็ อัศวินไม้อาจารย์มองอย่างนี้นะ1ปัญหาของชาวราศีสิงห์เป็นดวงภาพรวมนะกรณีแรก คุณน่ะอาจจะมีคุย ดีลกับคนสองคนอยู่ คุณตัดสินใจ ในการเลือกไม่ได้อยู่ก็ได้ว่าสองคนนี้คุณจะเลือกใคร นะคะ อีกคนนึงอาจจะเป็นคนเก่าของคุณที่ ดูใจกันมานานแล้วก็ไม่ชัดเจนสักที คุณอยากจบคุณอยากถอยออกมานะคะแต่เหมือนกับว่าคุณก็ยังให้ความสงสารเห็นอกเห็นใจเขาอยู่กลัวเขาเสียใจยังห่วงใยเขาอยู่ก็ได้ ประเด็นหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเหมือนมีอีกคนเข้ามาในชีวิต นะไพ่อัศวิน ไม้เท้าเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วเหมือนคนเนี้ย มีพลังงานที่ทำให้คุณเห็นข้อแตกต่างในการ take care เอาใจใส่แคร์ความรู้สึกของคุณมากกว่าคนเก่า ทำให้ชาวราศีสิงห์ตอนนี้ว้าวุ่นใจ ว้าวุ่นใจว่าจะทำยังไงในการเลือกนะคะหมายเลข2 2ใบเลยเพราะคนใหม่อาจจะยื่นถ้วยยื่นโอกาสให้คุณ แต่คุณสงสารคนเก่าแต่ใจคุณไปกับคนใหม่ค่อนข้างเยอะ นี่ก็คือประเด็นที่1นะคะประเด็นที่2ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เขามีคนเก่าอยู่ คุณเข้ามาทีหลังคุณเป็นหมายเลข2ก็ได้ คุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ เขาจะเลือกคุณหรือจะเลือกคนเก่า ทำไมเขานิ่งซะเหลือเกิน ไม่หือไม่อือไม่บอกไม่ อธิบาย ไม่ขยายความในการดำเนินชีวิตว่าจะไปต่อกันยังไง จะจบจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อหรือยังจะให้โอกาสในการ พัฒนายกระดับความสัมพันธ์กันมากกว่านี้ นะคะ ชาวราศีสิงห์อยู่ประมาณแบบ มืดแปดด้านอ่ะมันมองไม่ออกเลยในการที่จะ สามไม้เท้ากับเจ็ดไม้ในการที่จะดำเนินชีวิต ในการที่จะพัฒนาในการที่จะเอาชนะ กับปัญหาอุปสรรคนะคะไพ่ห้าดาบ ไปถึงความฝันที่คุณต้องการไพ่เจ็ดถ้วยความสุขความฝันสิ่งที่คุณ ฝันไว้ในมโนไว้ในชีวิตรักที่มันสมบูรณ์แบบคุณต้องการใครสักคนเข้าใจอยู่เคียงข้าง ไม่จำเป็นต้องร่ำรวย แต่ขอให้รัก เอาใจใส่คุณ คุณพอใจอาจารย์มองประเด็นนี้นะคะเหมือนคุณไม่ได้เน้นในเรื่องของ ความร่ำรวยแต่คุณเน้นที่ความจริงใจนี่ก็อีกกรณีหนึ่งของชาวสิงห์ที่เป็นอยู่นะคะ โอเคค่ะอาจารย์จะขอขยายความจากไพ่ชุดนี้นะคะ ต้องขยายเป็น2กรณีเพราะอาจารย์มองเป็น2กรณีกรณีแรก กรณีที่คุณมี2ช้อย ในใจคุณอยู่ตอนนี้ก็คือคนเก่ากับคนใหม่ เราจะมองว่าตกลงแล้วทั้งคนเก่าและคนใหม่เนี่ย คนเก่าก่อนเนาะ เขาอะ คิดยังไงแล้วรู้สึกยังไงกับคุณอยู่เพราะดูเขาจะเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองเอาใจคุณไม่เป็นมันทำให้คุณแบบ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่คุณมองว่าคุณทุ่มเทกับเขาฝ่ายเดียวอะ คนเก่าของคุณก่อนนะ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ ไพ่หนึ่งไม้ ไพ่ Wheel of Fortune คืออาจารย์มองว่าเขาอาจจะเป็นนิสัยแบบนี้เพราะ Wheel of Fortune มันจะเป็นคนสองคนเหมือนเป็นเงาอะ เวลาแดดส่องเนี่ยมันจะมีเงาคนก็แสดงว่าคุณก็เป็นเงาเขาก็ได้นะคะ แค่เขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงอาการนะ เห็นไหมคะหน้านิ่งมากเลย นะคะเนี่ยภาพ ผู้ชายอุ้มผู้หญิงไว้บนตัก หรือภาพผู้หญิง กระโดดขึ้นไปนั่งบนตักแต่คุณเธอก็ คืออาจจะชอบอาจจะพอใจ แต่เชื่อไหมหน้าตามันยิ่งกว่าน้ำแข็งอีกอะมันเฉยเมย มันไร้ความรู้สึก นะเขาเป็นคนอย่างนั้นเขาอาจจะบ้างานทำแต่งาน คิดเรื่องสร้างอนาคตบทโรแมนติกบท เอาใจบทหวาน เขาขาดไปเลยคนคนนี้คนเก่าของคุณนะ เรามาเปิดต่อแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารักคุณอยู่ไหมอะ รักยังรักอยู่มากมายเลยนะเขาก็ยังมั่นคงกับคุณจริงๆมีไพ่พระสังฆราชขึ้นมามีไพ่หนึ่งถ้วยมีไพ่เด็กถือถ้วยนะรอเขาเคลียร์ งานเคลียร์ หลายๆอย่างอะที่เขาเป็นประเด็นปัญหาอยู่ นะคะ เขาน่าจะ กลับมาเอาอกเอาใจคุณได้เหมือนเดิมดีเหมือนเดิม นี่ก็คือสำหรับคนเก่านะ ที่เขานิ่งเฉยที่แบบ มาดเนี่ยแบบไร้หน้าตาเขาเรียกว่าไร้ความรู้สึก เขายังรักคุณอยู่นะโอเคเรามาดูคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณอีก กรณีที่สองเคสที่สอง คนที่เข้ามาคนใหม่เนี่ย เขามองว่าคุณน่ารักคุณสวยคุณดูดีหรือเขามองว่าคุณหล่อ เขาแอบจ้องแอบมองคุณมานานแล้วอ่ะ นะคะเห็นไหม มีคนคอยแอบจ้องแอบมองอยู่ ไพ่เจ้าชายถือดาบ เขาอยากเริ่มต้น กับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ เจ็ดดาบแต่เขาเหมือนก็กังวล ว่าคุณน่ะ มีใครอยู่หรือเปล่าคุณจะเปิดใจรับเขาไหมสำหรับคนใหม่เหมือนเขาไม่ค่อยแน่ใจ และเขาก็อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในชีวิตรักมาก่อนซะด้วยนะ ชีวิตรักที่ล้มเหลวเขาก็เคย บาดเจ็บในความรักมาเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างจะคิดหนัก นะคะแต่ที่จริงเขารักเขาก็อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ โอ้โห ยุ่งยากใจในการเลือกมากเลยนะแบบนี้ นะคะ อาจารย์ก็ต้องมองว่าอยู่ที่ชาวสิงห์แล้วล่ะถามใจตัวเองแล้วล่ะนะ ว่าจะเป็นยังไงจะเลือกคนไหนอาจารย์ขอสรุปความสัมพันธ์แบบภาพรวมนะ สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ ขึ้นไพ่สองดาบ 7ไม้เท้า ราชาโทษทีค่ะ อัศวิน เหรียญ ขึ้น1เหรียญ คุณจะเลือกสิ่งใหม่เหรอ โอเค แนวโน้มนะคะ อาจารย์มองว่าเหมือนกับ สิ่งเก่ามันเจ็บปวดนะสองดาบมันเจ็บปวดต่อให้เขาจะมาเอาอกเอาใจมันก็ช้าไปมะ มันช้าคุณไม่อยากรอคุณไม่อยากจะอยู่แบบไม่มีความสุข นะคะ กว่าเขาจะเห็นค่าเห็นความสำคัญ มันช้าไปแล้วอ่ะ คุณล้าคุณเหนื่อย เห็นไหมคะนะม้ากำลังดื่มน้ำ ที่อยู่ในถังเนี่ย คุณอยากที่จะมีใครสักคนน่ะยื่นความสุขโอกาสดีๆให้คุณน่ะ คุณต้องการ ให้มันแบบ หลุดพ้นจากความทุกข์ดาบที่มันเสียบหัวใจอยู่เนี่ย พอขึ้นหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ราชินีเหรียญอาจารย์เลยมองว่าแนวโน้มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวสิงห์ค่อนข้างเยอะมากเลย ที่จะ เป็นสิ่งใหม่ๆก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้แค่ไกด์ไลน์นะ การตัดสินใจจริงๆอยู่ที่ตัวชาวราศีสิงห์เอง ไม่ใช่อาจารย์ตัดสินใจนะคะ ขอไพ่คำแนะนำค่ะ นกสองตัวนะคะกำลังเดินอยู่บน เชือกที่กำลังจะขาดอยู่ละ มันนิดเดียวมันก็ขาดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่อย่างนี้มันน่าจะแปลในแง่ของ การอยู่นิ่งๆ อย่าเคลื่อนไหวสักระยะหนึ่ง ไม่งั้นสัมพันธ์นี้ สัมพันธ์รักพวกคุณจะขาดสะบั้นจริงๆอ่ะ ต้องนิ่งๆ ไตร่ตรองดีๆนะคะ สองไม้เท้าคิดทำอะไรสักอย่างที่มันจะ เกิดประโยชน์นั่นแหละนะ อาจารย์ขอพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน <coughs> ไพ่สามเหรียญอาจจะแปลในแง่รักซ้อนรักสามเศร้า แต่ข้อความเขาเขียนว่าเพื่อนไม่ทิ้งกัน บางครั้งถ้าเราคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงๆ การที่จะตัดจบกับใครสักคน มันไม่ได้ตัดง่ายๆ มันยังมีความดีที่เคยมีต่อกันอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแปลว่าพวกคุณเป็นมิตรภาพต่อกัน ยังเป็นเพื่อนแต่เป็นอิสระเหมือนนกเนี่ยเขายังบินไปเป็นฝูงอ่ะเขายังรวมกลุ่มก้อน ยังไม่ได้ตัด หรือขับไล่นกตัวไหนออกจากฝูงอ่ะ ถ้าแปลความรักก็เหมือนกันคุณอาจจะประคับประคองไม่ให้เชือกมันขาด อาจจะเป็นมิตรภาพอาจจะไม่ได้เป็นคู่รักแต่เป็นเพื่อน อาจารย์มองอย่างนั้นค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ชาวสิงห์ไม่ต้องการที่จะไปต่อในแง่ของความรัก นะคะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคขอไพ่ Romance Angel อีกครั้งว่าความรัก ของคุณ แนวโน้มว่าจะเป็นยังไง คนที่จะเข้ามาหรือที่จะเกิดขึ้นความรักคุณจะได้ความรักที่ แท้จริงบ้างไหม ไพ่ขึ้น Worth waiting for มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอย ว้าว ดีมากเลย This could be the one you already met the romantic partner you seek ก็แปลว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยแหละในที่สุดคุณก็จะเจอใครที่เขาให้หัวใจให้ความรักกับคุณจริงๆว่า คุณนี่แหละคือคนที่เขาเลือกแล้ว ขอให้สมหวังเหมือนไพ่ขึ้นนะคะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ